เกือบจะไปอยู่แล้วนะครับผ่อนมาเห็นคันม่วงนะครับคันม่วงก็ จอดตายไปสักระยะหนึ่งขาตั้งหักนะครับแล้วก็ น้ำมันบูดนะครับหัวเทียนไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันวันนี้ก็ไล่ติดเรียบร้อยนะครับพร้อมกลับมาประจำการในการขี่อีกอันนี้ก็ ใครที่มาร้านนะครับก็มาถ่ายรูปเล่นกับคันนี้ได้นะครับคันนี้ก็ จริงๆจริงๆสวยไม่ใช่เบาเลยนะครับแต่อะไรก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับเพราะทำมานานแล้วปั้นไปนานแล้วนะครับ คันนี้นะครับก็ต้องจอดเดี๋ยวจะเก็บสภาพใหม่ครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บตอนไหนตอนนี้คือคันรถที่รอเก็บอ่ะค่อนข้างเยอะหลายคันนะครับก็คันนี้ก็ค่อนข้างตอนแรกว่าจะเก็บใหม่นะครับจะเก็บใหม่แต่ก็สภาพมันยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอทีงานประกวดไม่มีเลยยังไม่อยากเก็บนะครับก็ตอนนี้ก็เลยเป็นเน้นพวก125นะครับ125ก็จะมีเว็บ X เก็บแน่นอนนะครับพอ125คันนี้ S นะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเก็บหรือว่าจะขายนะครับ เนี่ยแล้วก็มี MX นะครับส่วน CB ก็เพิ่งล้างไปคันนี้ก็เพิ่งล้างไปนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับว่ามีโปรเจกต์อะไรอีกต่อนะครับนอกจากคันนี้ นะครับ